เรากำลังจะกลับไปที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคนซึ่ง บรรยากาศข้างนอกก่อนเข้าสนามบินนะคะบีมานั่งมีมาด้วยรถแท็กซี่เนาะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีรถส่วนตัวที่มาส่ง ทุกคนค่ะอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้นะคะ เวลา เวลาห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ กระเป๋าของบีนะคะ ทุกคนนี่ก็เอาไปสามใบเนาะคือใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาแวะทานข้าวที่ซากุระเล้านะคะ ทุกคนในนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูของป๊าป๊ากันป๊าป๊านันนี่ทาเบมัสกะ
ご飯。
<laughs> กูกินข้าววะจันนี่ เมนูที่นี่ก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ เมนู at Bangkok Sakura Lounge นะคะ มีอาหารไทยด้วยบีสั่งอันนี้ไปค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเครื่องนะคะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนตอนนี้บีถึงที่ สนามบินฮาเนดะแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาฟัง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เราลงคลิปไปวันที่เดินทางมา <laughs> ที่เมืองไทยนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้รีวิวไปบ้างแล้วเนาะ ว่าการเดินทางในเมืองไทยเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะข้าม feel ไปเลยนะคะว่าเรากำลังจะกลับไปที่ญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนซึ่งเราก็จะมารีวิวเป็นแบบว่าวันนี้นะคะ ทุกคนการเดินทางไปในญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนเพื่อนๆที่จะไปเที่ยวในญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็คนที่เดินทางสำหรับเหมือนบีเนาะก็แบบแต่งงานแล้วก็มีที่พักอยู่ที่นู่นนะคะ มีบ้านที่นู่นก็จะ เป็นบรรยากาศยังไงนะคะ ทุกคน เนาะแล้วก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศด้วยว่าสุวรรณภูมิล่าสุดจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ขั้นตอนในการเข้าญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนล่าสุดนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก เมษายนไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนจะเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ทุกคนก็รถติดมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังจะเดินทางออกนอกประเทศหรือว่าภายในประเทศนะคะ ทุกคนก็มาก่อนเวลานะคะ ทุกคนเพราะว่ารถจะติดมากไม่ว่าคนที่จะแบบมารอรับหรือว่ามารอส่งนะคะ ทุกคนตามบรรยากาศนี้เลยค่ะ แต่ใครที่จะสะดวกสุดนะคะ ทุกคนก็คือควรนั่งรถแท็กซี่มาค่ะ เพราะว่าแท็กซี่กับรถส่วนตัวนะคะ ทุกคนก็จะแยกถนนคนละเลนค่ะ ก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ประมาณนี้เลยจ้า
บรรยากาศข้างนอกก่อนเข้าสนามบินนะคะบีมานั่งมีมาด้วยรถแท็กซี่เนาะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีรถส่วนตัวที่มาส่ง ครอบครัวนะคะ ส่งเพื่อนอะไรเงี้ยรถติดมากเลยค่ะข้างนอกถ้าใครมาก็มาไวๆนะคะ นี่ส่วนแท็กซี่ก็ปกติเหมือนเดิมเลย แต่ก็มีเยอะอยู่นะ กระเป๋าของบีตรงนี้บีสามใบเลยค่ะ อากาศก็คือร้อนมาก ช่องของสายการบินวีช่องแปดนะคะ เข้าไปแล้ว เดี๋ยวไปรอดูว่าคนจะเยอะไหม รถติดขนาดนี้ต้องเยอะแน่เลยอ่ะ โอ้โห คนเยอะมาก เจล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  ทุกคนค่ะอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้นะคะ เวลา เวลาห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ โอ้すいません。ビーちゃんストップだ。นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะซอกแซกไป เราอยู่ที่ช่อง P นะคะ ส่วนมาก Japan Airlines จะอยู่ทางเข้าช่องแปด แล้วก็ ทางเข้าประตูแปดนะคะ แล้วก็ช่องข้างในก็จะเป็นช่องของ ตัว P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  น่าจะเป็นที่เดิมของเราปะเหมือนครั้งก่อนน่าจะใช่ที่มียักษ์ใหญ่ๆตัวนี้ด้วย ตอนนี้น่าจะยังเช็คอินไม่ได้ต้องรอเวลา ยังมีคืนยูนรอแล้ว น่าจะเป็นส่วนฝั่งนี้ กระเป๋าของบีนะคะ ทุกคนนี่ก็เอาไปสามใบเนาะคือใหญ่มากเลยนะ ของสายการบินเจแปนนะคะทุกคน
พอเช็คอินมาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเจอนี่เลยค่ะ บันไดเลื่อนที่หลายๆคนบอกว่าเป็นบันไดเลื่อนการจากลานะคะ ทุกคนเป็นบันไดเลื่อนของ
bye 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 bye
การเสียน้ำตานะคะ ทุกคนของหลายๆคนเลยนะคะ แต่สำหรับบีแล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของบีเลยค่ะ
bye bye
คือที่นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็บันไดเลื่อนตัวนี้ด้วยค่ะ
เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ผ่าน นี่ตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วนะคะ ของบีทุกคน ทุกคนค่ะตอนบีเข้ามาใช่ไหมแล้วบีก็มากับสามีใช่ไหม แล้วทีเนี้ยบีก็ถามประมาณว่าเหมือนถ้าสมมติว่าคนไทยจะออกนอกนอกเอ่อเมืองอะไรเงี้ยนอกสถานที่ จะต้องแบบแค่แค่กดอะไรนะเหมือน คิว อาร์ code อะไปแปะตรงนั้นแล้วมันก็จะเปิดประตูให้เลยได้เลยใช่ไหมคะแล้วแต่ว่าสำหรับที่แบบมากับเป็นครอบครัวใช่ไหมเราก็ต้องเข้า <laughs> เราก็ต้องเข้ากับสามีเรานะคะ ก็คือหนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาตินะคะ ทุกคนแล้วก็เราก็ต้องรอคิวตาม ตามคิวเลยนะคะ ซึ่งคนการตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ทุกคนใน ของตอนนี้คือประมาณสองทุ่มนะคะ คนเยอะมากค่ะ ทุกคนใครมานะ ก็พยายามที่จะมาก่อนเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือชาวต่างชาติเยอะมากขนาดเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็มีชาวต่างชาติที่แบบว่า ซื้อคงซื้อของแล้วก็รอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ แต่ก็ผ่านมาได้แล้ว เพราะว่าบีมาก่อนชั่วโมงประมาณเออก่อนเวลาประมาณสี่ชั่วโมงเลยจ้าว่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน นะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือรีบเดินไป เดี๋ยวเราก็จะมาแวะทานข้าวที่ซากุระเลานะคะทุกคนในสายการบิน Japan Airlines เดี๋ยวไปรอดูกันว่าข้างในสิเป็นจังไดแล้วก็มีอาหารอะไรบ้างนะคะ ในนี้ก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆให้เรานะคะโยยังนั่นนี่เนี่ยไหมอาซาฮีอาซาฮีนะคะของบีเอาสิงนี่บีสั่งมาละเอาซิงหาแล้วก็น้ำแข็งช่องก้อนนะคะ พี่ค่ะเอาน้ำเปล่าด้วยค่ะ ข้างนี้จะเป็นกาแฟ ขอบคุณค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูของป๊าป๊ากันป๊าป๊านันนี่ทาเบมัสกะ
ご飯。
<laughs> โกหังกินข้าววะจันนี่โกฮังนะคะ ข้าวแล้วก็มีปลาทอด
これ食べ。これおつまみね。お酒ね。これもお酒ね。
อืม อันนี้เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีข้าวเนื้อหน้านงหน้าเนื้อ เมนูที่นี่ก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ เมนู at Bangkok Sakura เรานะคะ มีอาหารไทยด้วยบีสั่งอันนี้ไปค่ะทุกคน นี่ชุดอาหารไทยนะคะ มัสมั่นเย้ขอบคุณค่ะ อาหารของบีวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีนี่ ไปขอแบ่งปลาพี่เข้ามา พี่เขาใจดีมากเลยอ่ะในเล้าปกติแล้วก็จะแบบสั่งมาแบบเป็นเซตแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอยากกินแต่ปลาก็เลยขอแต่ปลาพี่เข้ามา พี่เขาก็ให้มาด้วยอ่ะ ใจดีมากเลย แล้วก็มีข้าวสวยนะคะ สั่งมานิดนึงแล้วก็แกงมัสมั่นนะคะ เดี๋ยวดูให้ดู ว้าว น่ากินมากเลยทุกคนกลิ่นหอมมาก นี่อาริกาโต ขอบคุณค่ะ สามีเอามันให้ ชอบบีชอบกินมัน
豆好き豆。
แล้วก็น้ำซุปนะคะ มาเมสกิ แล้วก็เครื่องดื่มน้ำเปล่าแล้วก็เบียร์นะจ๊ะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเครื่องนะคะทุกคน ของบีได้แล้วนะคะ ก็จะนั่งทางตรงนี้ เป็นก็จะเป็นพื้นที่ของบีเอง แล้วก็จะมีผ้าห่มให้นะคะ แล้วก็มีหมอน มีหมอนパパこれ何ありますかこれ布団มี
毛布、毛布、
มีโมฮุนะคะเป็นผ้าห่ม
毛布。
นี่ก็จะเป็นผ้าห่มให้นะคะ ผืนเล็ก ถ้าสมมติไม่พอหรือว่ามันอากาศหนาวอะไรเงี้ย เราสามารถขอได้อีกโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็จะมีหมอนให้หนึ่งอันนุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีปะปะโกเมนนะไซเน่แล้วก็จะมีหูฟังให้เราด้วยนะคะ ซึ่งก็จะวางไว้ตรงนี้ เหมือนที่ป๊าป๊าเอาไว้อย่างนี้นะจ๊ะ นี่เราก็จะเหยียดขาได้ ยาวๆหน่อย แล้วก็นั่งอยู่ตรงข้ามพี่แอร์โฮสเตสนะคะ นั่งคุยกับเขาทั้งคืนเลย ถ้าสมมุติว่าไอ้นี่ แล้วก็ใกล้ห้องน้ำด้วย ส่วนมากถ้ามีจองห้องจองเอ่อเครื่องบินเราก็จะปรึกษากัน แล้วก็จะอยู่ใกล้ห้องน้ำเพราะว่าบีเป็นคนชอบแบบกินน้ำแล้วก็ฉี่ไวมากนะคะ กินแล้วก็ปวดฉี่ กินแล้วก็ปวดฉี่ นี่ เดี๋ยวรอดูอาหาร กันค่ะว่าอาหารจะเป็นเมนูอะไรวันนี้ค่ะกับ มีผ้าห่มผ้าห่มสามารถที่จะ เนี่ย ขา ได้ถึงขาถึงเอว
อาหารขากลับญี่ปุ่นของเราวันนี้นะคะ ทุกคนก็คล้ายไม่ใช่คล้ายสิเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนกับขาไปเมืองไทยนะคะแต่ว่าตอนขากลับบีไม่ได้ถ่ายนะคะ
แต่
ทุกคนเพราะว่าบีนอนตลอดยาวเลยนะคะ ก่อนกลับนะคะบีก็ไปนวดมานะคะ ทุกคนสามชั่วโมงคือเพลียมากเลยนะคะบีก็เลยเอาภาพของเอาวิดีโอของขาไปมาให้ดูนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะพื้นฐานเลยจ้าทุกคนก็จะมีเป็นขนมปังนะคะ ทุกคนแล้วก็มีไส้กรอกนะคะบรอกโคลีนะคะ แล้วก็ข้างบนเป็นถาดข้างบนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสลัดนะคะ ทุกคนมีโยเกิร์ตนะคะ ของป๊าป๊าก็เหมือนกันเลยค่ะ นี่ก็จะมีแฮมแล้วก็มีผลไม้นะคะ มีแอปเปิลแล้วก็มีส้มเขียวหวานค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนตอนนี้บีถึงที่ สนามบินฮาเนดะแล้วนะคะ รอบนี้บีมาลงที่ฮาเนดะนะคะ ทุกคนใกล้บ้านด้วยนะคะ ถ้าเปรียบฮาเนดะก็คล้ายๆสนามบินดอนเมืองบ้านเรา เดี๋ยวกำลังเดินไป ที่ตมนะคะ เดี๋ยวรอดูว่า เขาจะมีขั้นตอนอะไรบ้างสำหรับ เราสำหรับคนที่กำลังจะเดินทางเข้าประเทศเขานะคะ นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นที่เรากำลังมา นั่นเอง เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวบีก็จะมาสรุปนะคะว่าหลังจากที่บีเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมาถึงที่สนามบินฮาเนดะนะคะ ทุกคนประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ ทุกคนตอนเช็คอินนะคะ ทุกคนที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ทุกคนใครที่มีใบพำนักหรือว่าใบไซริวการ์ดนะคะ ทางตอนเช็คอินนะคะ ทุกคนพนักงานก็จะสอบถามเราด้วยนะคะว่าเรามี ใบไซริวการ์ดไหมนะคะ ทุกคนบัตรประชาชนของญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งถ้าใครแต่งงานมีใบพำนักนะคะ ทุกคนก็จะมีทุกคนนะคะ ซึ่งเราก็ต้องให้พนักงานนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนั่นก็คือใบฉีดวัคซีนนะคะ ทุกคนที่มีชื่อเราแล้วตอนที่บีทำนะคะก็จะมีสามเข็มนะคะแล้วก็สามารถผ่านได้ปกติเลยนะคะพอมาถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนเราก็สามารถเดินเข้าช่องตมได้เลยนะคะ ทุกคนไม่มีแบบเหมือนวิกับครั้งก่อนใช่ไหมก็จะมีแบบพนักงานมารอรับเราหลายคนเลยหลายแบบช่องทางจะสอบถามเราว่าเออ คุณฉีดวัคซีนหรือยังคะมีการตรวจวัคซีนไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ที่สนามบินฮาเนดะไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเดินตรงหลีเข้าไปที่ตมได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ตมนะคะ ทุกคนของทางซ้ายมือนะคะ ทุกคนตรงไปใช่ไหมซ้ายมือก็จะเป็นสำหรับ คนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนก็คือสามารถปั๊ม คิว อาร์ code พาสปอร์ตแล้วก็ผ่านเข้าไปได้เลยนะคะ ทุกคนตรงไปตรงกลางนะคะ ทุกคนก็จะมีช่องเล็กๆประมาณสองช่องนะคะ ทุกคนก็จะสำหรับคนที่มีบัตรไซริวการ์ดหรือว่าคนสำหรับบีเองนะคะ ทุกคนแต่งงานที่ประเทศญี่ปุ่นมีบัตรไซริวการ์ดนะคะ ทุกคนใบพำนักนะคะ ก็จะสามารถเดินเข้าช่องนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนก็จะสามารถแบบมันก็จะรวดเร็วกว่า คนอื่นนะคะ ทุกคนกว่านักท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนแต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนก็เดินไปทางขวามือสุดนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบหลายร้อยคนเลยที่แบบยืนรอนะคะ แต่ว่าพนักงานเขาก็ทำงานได้รวดเร็วมากเลยนะคะ แต่สำหรับเราเราก็จะมีสิทธิ์มากกว่าใช่ไหมเพราะว่าเราแบบอยู่ประเทศญี่ปุ่นอาศัยอยู่ประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสามารถแบบเดินไปช่องไซริวการ์ดได้เลยนะคะ ทุกคนแต่บีมีปัญหาในเรื่องหนึ่งนะคะ ทุกคนว่าตอนบีมานะ คือบีพูดแบบบีอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะคะ ทุกคนแล้วก็ภาษาอังกฤษก็คือแบบไม่ได้นะคะ ทุกคนพอมาถึงปุ๊บนะคะเขาก็จะแบบมีช่วงเล็กๆอ่ะให้ทุกคนสอบถามพนักงานนะคะ ทุกคนให้แน่ใจว่าฉันมีบัตรไซริวการ์ดสามารถเดินเข้าช่องไหนอะไรเงี้ยสำหรับพี่ๆคนที่แบบเหมือนบีนะแบบอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนพูดได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อความรวดเร็วของเรานะคะ พอผ่านตมมาปุ๊บนะคะ ทุกคนก็รอรับกระเป๋าได้เลยนะคะ ทุกคนก่อนมาญี่ปุ่นนะคะ ก็ยกเลิกแอป My เอส โอ เอส แล้วเป็นแอปสีชมพูแอปนี้เลยนะคะ ก็คือไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะคะ แต่ว่ายังจะต้องลงทะเบียน Visit Japan นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเข้ามานะคะ แต่ในเนี้ยก็จะมีแบบข้อมูลต่างๆ ซึ่งของบีก็ให้สามีลงให้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บีไปประเทศเอ่อเวียดนามมานะคะ เราก็ได้ลงทะเบียนไปแล้วก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวค่ะว่าชื่ออะไรอาศัยอยู่ไหนเป็นเพศอะไรอนนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ที่เราต้องลงทะเบียนใหม่ตลอดเวลาเราเดินทางนั่นก็คือ เราเดินทางไปไหนจุดมุ่งหมายเราไปไหนไปกี่วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเราจะกลับวันไหนแล้วก็ไฟบินอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องลงตลอดนะคะ เพื่อที่แบบเวลาเราเกิดมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะสะดวกกับเรานะคะ ทุกคนก็ถ้าใครลงได้ก็อยากให้ลงนะคะ แต่ว่าวิธีการลงนะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบีโก้ให้สามีบีลงให้นะคะ ก็ถ้าพี่บอกไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบีกลัวบอกผิดนะคะ ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวให้ทุกคนไปลอง search หาดูแล้วกันนะ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวบีไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนว่าต้องทำไหมนะคะ เพราะบีเป็นแบบว่ามีใบพำนักใช่ไหมล่ะมันก็ต้องลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนถ้าบีพูดแบบผิดติดขัดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือหอบแล้วอ่ะ ไม่รู้ทำไมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำกับข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มาตาเน่